โอ้ เบิ่งเขา พี่น้องเบิ่ง
อู้ สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบกับผม แล้วก็แอลในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้อง
มื้อนี้พาพี่น้องไปเอาหยัง
เอายามตรงพี่น้อง
ลัดป่าไว้พี่น้องจ้า คือบ่กะคุ ไป เดี๋ยวสิพาไปทางไหนเถาะ
ไป
ทางนี้บ่
แม่นแม่น
ลัดธงพี่มนต์อันเพิ่นใส่ปลาไว้ ไปลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิมีหรือบ่มี ไปใส่ไว้เมื่อเช้านี้
ไป ไป ย่าง หาปลามาปิ้งกันพี่น้อง พุ่นละ หม่องน้องอยู่นา อยู่นาน้องพุ่นพี่น้อง ใส่ไว้
เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่นาน้องพี่น้องจ้า ไปลุ้นกันว่ามันสิมีปลาบ่ ทางนี้บ่
แม่น
มีหอยบ่
มี มี
เห็นบ่พี่น้อง นี่หอย หอยเชอรี่ ดูดน้ำจักบาทนะ
น้ำที่ล้นนะน้อง และย่างตรงไปเลยเรื่อยๆ
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ อยู่ไหน ทางย่างไปพี่น้องจ้า อันห้องยาย่างมาแล้วลืมแนวตักปลามานำ
ตามมา เงินอยู่เด้อ โอ้ย เบิ่งเขา พี่น้องเบิ่ง
อู้ หลายหลายหลาย
พี่น้อง
นะพี่น้อง
โอ้โดดอีก โอ้เต็มเลย
ปาด ตักเอาอันมา เจ้าไปอยู่ทางหุ่นก็ได้
ไปเลยก็ได้
จับปลาพี่น้องเพิ่นมาตรงไว้เมื่อเช้านี่ โอ้ใส่เบิ่งไง นี่พี่น้องจ้ะ ได้ปลาเอ้า โอ้ มันตายแล้วบ่มันโดน
เออ ขออย่างเนาะบัด
ดึงขึ้นมาที่ผ้าเขียว เอาคู่ลงไปตั้งเอารถ ตักเลยโอ้เสียดายเนาะมันนั่นเข้ามาสาว่ามันตาย
เออเฮามาซ่ามันตาย
ได้ไปเฮ็ดปลาแดกที่ซุมนี่
มันเกาะ
พี่น้อง
ว่าจะบ่ได้ปิด
มาเห็นเนาะ
มันนาก็มาฮอดปิดเอารถ
นู่นกระท่อมอยู่พุ่นพี่น้องจ้ะ กระท่อมหลังบ้าน หมองอยู่ นี่กระท่อมอยู่หมองพูนพี่น้อง
ที่รัก
โอ้มันย่อยอยู่ ได้ เปิดน้ำไว้บ่บัดนี้
เออ
กลับมาเอาอยู่หม่องหน้าเถียงมาที่นี่พี่น้องจ๋านี่เถียง นี่เถียงนามันมีหม่องน้ำไหลอยู่ตรงนี้น้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ป่าเขาพูนไปสุดผลเลย สุดหูสุดตาป่าเขา ฝั่งนี้ก็เถียงนา ตรงนี้เถียงนา ตรงนั้นก็บ้าน
บ่ค่อยถือ
มีบ่
ต้องพยายามทุกคน
ต้องมายามยังมื้อแลงตัวนี้
เออ ตอนนี้ยามยังมื้อแลงยังสิถือ ว่ามันติดหัวปลาคอ
ปล่อยมัน
ปลาหน่อย
ปล่อยทางพุ่นละ ทางพุ่น
ใช่ ว่ามันปลามันจะขึ้นบน ลงมา ปล่อยมันลง ไปเด้อ
ไปที่เดือด
ทุบ ไม่เข้า มาเอาข้างเตียงมา ข้างเตียง
นี่บ่ เดี๋ยวมึงดู
แต่ว่าติดปลาคอหน่อยพี่น้อง ปล่อยมัน ขึ้นไปข้างบน นี่เด้ ปิ้งแซ่บ
เอามาเทใส่
ปล่อยปลาช่อนนะครับ
ก็ลูกคอกหลายเลยนี่เนาะคัน
เอาลูกคอก
ดักไว้คือเก่า
ดักแบบง่ายๆ พี่น้อง นี่ อุ้ย แดง นี่ตัวนี้ตัวมันถึง ปลาหลดค่ะ ติดปลาหลด
เดี๋ยว
ปิ้งแซ่บเลยพี่น้อง <laughs> คือเหลียวหน้าข่อยแนวนั้น
ย่านปิง
เนี่ยนะ มันคือปิงเหรอ
เนี่ย เจ้าว่า เจ้าต้องคิดเหมือนข่อยแน่
นี่พี่น้อง กลางเว็นมันบ่ค่อยถืกดีปานใด ฝนบ่ทันตก สมุนไปนำ เหมือนกันเลยเนาะ กับปิงไง
เออ ตัวซ้ำกันนะลูก ปลาซิวกะ
เออ ถืกหลายตัวไหมปลารด
เออ ไปปิ้งได้นะ ไปแม่ปิ้ง
ปิ้งกับปลาขาว ปิ้งกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง เนี่ย เบิด ตัวเอามาบางหันกะ ตัวเอามาบางหันกะ เอาไปให้แม่แล้วพี่น้อง อันนี้มายามใหม่ข้างเถียง
อันนี้
เบิดแล้วหม่องยาม
อันนี้ใส่หยังไว้นี่
ใส่อีหลงไว้ เหรอ ท่านได้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวยังสิเบิ่ง ปิดคลิปให้นะเฒ่า
เนาะ
เอาปิดเลยบ่
เห็นแล้ว
<laughs>
เพิ่นยามแล้ว แล้วก็สินั่นแล้วพี่น้องจ้า คนถือกล้องให้
ยามแล้วแล้ว ข้างเถียง ถ้าฝนตกมันยังติดดีพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องมากินแซ่บกินนัว แต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่นาพี่น้องจ้า เบิ่งวิธีการ วิถีคนนอนนาล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินข้างเถียงเจ้าของนะจ้ะ สำหรับมื้อนี้แอลกับพี่ม่วนกะ ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมเนาะจ้ะ ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน เอาปลาไปให้อีแม่เพิ่นปิ้งก่อนพี่น้องจ้ะ ได้ปลารดมาหลายตัวเนาะ
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ